บวันนี้ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับสอนวิธีการเลือกไขควงวัดไฟนะครับ ว่าไขควงวัดไฟแบบไหนดีหรือไม่ดี นะครับเราควรจะเลือกซื้อแบบไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นะถ้าเป็นตัวนี้นะครับนี่เห็นนะฮะไฟขึ้นตั้งแต่หัวนะตั้งแต่หัว ตัวนี้เหมือนกันนะครับตั้งแต่หัวนะครับอันนี้ตัว P ตัว P ตัว P นะครับอันนี้ก็ เหมือนกันตัว P นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหม อ่ะแต่ตัวนี้นะครับแต่หัวไม่ออกนะครับแต่ตัวนี้อ่ะจับออกเห็นไหมครับ แต่หัวไม่ออกอ่าจับออกนะครับเดี๋ยวเรามาจะอธิบายแต่ละอันเลยว่า มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร นะครับโอเค อันแรกกันก่อนนะครับอันแรก นะครับก็ อย่างนี้ อ่ามันเป็นพลาสติกนะครับหัวเป็น สามารถถอดได้นะนี่ข้อดีของตัวนี้เนาะ ตัว S ครับที่ขายทั่วไปนะครับ ฟิวส์ขาดเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับถ้าไม่หาย <laughs> อันดับที่สองนะครับ ก็เป็น ตัว นี้นะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะก็เหมือนคล้ายๆตัวนี้ นะครับแต่ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนฟิวส์ได้ ก็คือเสียแล้วเสียเลยนะครับแล้วก็ทิ้งนะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ ข้อดีของมันนะครับก็แบบนี้นะครับถอดนะครับ แล้วก็สามารถเสียบได้นะครับ นะครับแต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับอย่างนี้มันก็ถอดได้ข้อเสียมันก็คือเวลาเราเสียบไปเนี่ย ถ้าเกิดมันหลุด แล้วใครจะเป็นคีบออก นะฮะนี่ก็คือข้อเสียของมัน นะครับแล้วก็ตัวฟิวส์มันไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับ นี่พระเอกของเรานี่พระเอกของเรา นี่ตัว P นะครับที่ขายทั่วไปนะครับอ่า ก็ ข้อดีของมันนะครับ ดูดูดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นฉนวนครับมันเป็นฉนวนกันดูดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ทำมาจากแก้วพลาสติกนะครับ นะครับทำมาจากแก้วพลาสติกเวลาที่เราจะ เช็คไฟเราสามารถจะหยิบตรงนี้แล้วเช็คเลยอย่างเมื่อกี้ที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ถ้ามันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ออกนะครับ โอเควันนี้ก็ ความรู้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ถ้า ถ้าเราใช้เองนะครับหรือว่า เราจะเก็บไว้ที่บ้านผมแนะนำตัวนี้ นะครับก็นี่ make in ญี่ปุ่นนะครับแต่แพงหน่อยก็ ในตลาดตอนนี้ก็แปดสิบห้าบาทนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้ก็ ยี่สิบบาทตัวนี้ก็ยี่สิบบาท นะครับ เห็นไหมฮะ แค่ ที่วัดไฟ นะครับ มันก็ยังเป็นเรื่องได้ วันนี้บายครับ